ตานตามประเพณีเมืองเหนือบ้านเฮาเนาะคือกับผู้วายชนเนาะ
แปลงเฮือนตานกับผู้ไว้ชนที่ล่วงลับไปแล้วครับ
เอาเนี่ยเสานี่เป็นหลัก
อ๋อ
แต่ แต่ละพื้นที่เพิ่นจะแปลงบ่เหมือนกัน
อ๋ออ่าอ่าแต่นี่เขาจะ
แต่อันนี้คือเขาจะใจดินบล็อกบางทีเพิ่นก็เอาแค่เป็นไม้เป็นเฮือนตานเล็กๆน้อยๆ
เออเออเออ
ที่นี่เขาจะเป็นดินบล็อก
เออเออ
ครับ
อันนี้นี่เนาะหมู่พี่น้องชาวบ้านมาช่วยกัน
อ่าอันนี้คือเชียงรุ่งเชียงรุ่ง
อ่าเวียงเชียงรุ่ง
จังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะแต่เชียงรุ่งครับเออ
จังหวัดเชียงราย อ๋อมีตลับเม็ดมีอย่างเรียบร้อย
เออมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ดินบล็อกกับนั่นมันหมาเถอะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะครับเนาะ
ครับผม <laughs> ผมในการแปลงเฮือนตานเนี่ยเขาก็จะน่ะมีขันตั้งด้วยนะครับผมว่าบ่ใช่ว่าแปลงน้ำไรน้ำแปลงเลยเนาะอ่ามีขันตั้งของศาลาเฮือนตานครับ อ่าตอนนี้ศาลากำลังปรึกษากันอยู่เนาะ อาศัยการแปลงเฮือนตานมันมีขันตั้งนี่ตัวเนาะ
อ๋อเปิ้นจะมีขันตั้งตัวนะครับเนาะ
อ๋อ
คือ บางที่เปิ้นก็จะแปลงแบบที่ว่าใจเฮือนตานน้อยๆ
สำเร็จรูป
สำเร็จรูป
แต่นี่ครับเป็นแบบล้านนาบ้านเฮาเลย
ยกมา แปลงแล้วนะแบบใจใจดินบล็อก
อ๋อ
เสร็จสิ้นดินบล็อกก็คือจะไปวัด
อ๋อถวายวัดเลย
ที่เก่าถวายวัดเลยว่า
อ๋อ
ตั้งวัดเดี๋ยวเนี้ยอย่างเรื่องอย่าง
เออโอเคโอเค
ก็จะมีขันนี่คือนี่คือศาลาครับ
ศาลาเก้าเนาะปอคิมเนาะ
อันนี้คือศาลาเก้าปกคีมเปิ้น
เออ
เออ
<laughs> ละลองนี่เหรอ
เดี๋ยวผมจับเส้นเลเซอร์เอาระดับกำนะครับเนาะ
อ๋อ สเวกันเนาะ
สเวเอาระดับกำ
ไปทางไหนอันอ้อสเวไปหาปูพุ่นเฮ้ย
สเวไปทางหาศาลาเก้าเพิ่นเด้อ
อ่าดินสอนะ
เอา
ได้แล้วกัน
เอาต้นนั่นแหละครับได้แล้วนะครับได้ครับประมาณ เมตรห้าสิบโอเคเนาะ
หน้ามันนี้ก็ได้แล้ว อ้าวศาลาเก้าแต่ละคนก็จะ อ่าจะจะ
พัฒนานี่พ่องกะ
เอาขุดหลุมแล้วเนาะ
เออ
อ๋อ
สี่เนาะ
อ๋อศาลาบ่ได้เติมอย่าก้าไปเติมกับบอล
บะเติงบะเติง
เพื่อ
บ่เติมอ่ะโยฮันนะไปเติมเดี๋ยวไป
สลา มึงเรียนใครแล้ว
ห้า
เดี๋ยวไปเติมอย่าน้อย
หกเจ็ดลำบะ
<laughs> ลำบาก
ไปกันพูดนะกิ๊กเนี่ย
อย่ามาบ่ซื้อไอ้นี่
เอาลองพอละเอาลองกำพอละ
เจ็ดลำบาก
สายตาเขาจะดี
ไปกำไปกำไปกำไป
อ๋อนี่พอ
ได้กี่อันมาแล้ว
พอของแท้หนึ่ง
หนึ่งอ่ะ
สอง
สองแฮน
ที่จริงมันจะได้ซากมันให้กันนี่
แฮน ผมอยู่ในใครรู้
เฮ้นี่
อันนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับนี่
อันนี้คือกำลังเริ่ม ฝังเสาครับ
อ๋อฝังเสาแล้วเนาะอ๋อ
ฝังเสาอยู่ แต่ข้างละเจ็ดก้อนเจ็ดก้อน
ครับ อ๋อเจ็ดก้อน
อ่าข้างละเจ็ดก้อน
อ๋อปัดทอดศาลายังหนักยังหลายเนาะ <laughs> พอพอเปิดเหล่าย้องครับให้วันนี้บ่ได้หันไหนครับเนาะ ให้วันนี้บ่จ้างนะพ้นมาไม่นะ ครับ ไหนหรอ อืม เรามาโค้งได้แต่อุ้ยแต่
เออก็ไปอ่อนอันมันจะ
อ๋อ
ฮักเดียวขนาดห้อยมันจะดี
อ๋อมันจะฮักแต่
เอาแผงอ่อนนี่เล่านั่นเขาห้อยมันจะโกงอะไรมันได้
อ๋อ
อ่อนแท้ก็บ่ดีอ่อนแท้มันจะ บ่แพ้ของ
อ๋อให้วันนี้บ่หันไหนเนาะเหล่าย้องไงเนาะ
เออผมเนี่ย
อืม <laughs>